ะสบายดีทุกคนแมนะ่นี่เนาะเอาก็สิพากันอ่าไปหาเห็ดปุกเนาะพอได้ข่าวว่าเห็ดปุกเกิดได้สองสามหมื่นมาหนี้เห,ห็ดปุกเกิดว้าล,ลายเห็ดบปุกน้ำกแกงก็เลยสวนอันต่มีแบบอ่ะมาดิลองไปลองหนึ่งสวนจะไปใกล้เงี้ยแหละพักกันไปลเลยไปเราหาป้ามีแต่หอยคนเอาได้เอ,เอ้แต่ยาดอก ลองหาไปเบิ่งบางที่สูบเขาขางเขาเนาะเสวนกันนี่เขามาเลยมีเขามาได้หนีข้าเบิ่งไม่ใช่อันนี้ว่าให้บุได้กระยามันู้ที่เข้าไปพัดเห็นก้อนเอาไหมเออพัดเห็นเมนมกับพระกันซับอะไรมาเนี่ยแะเอออ้าวตีขอเห็นอยังแบบซับเอากระได้ไลน์หนอเติบได้ดิได้แด,ด,ด,ด้พอแกเพราะว่าตอนอันตอนเกฟค่บะบุด้ท่าเขาอย่างคนเองเนี่ยพามา ผักนสีหนาเลยด้ยขนนยกะานมันก็้นหอมลางลางขัดข้าวๆแบบนี้แหละขันบุษขาแบบนี้ข้าวอยู่เดี๋ยว่าใส่เกลือร้ายเดี๋ยวมาดังไฟแบบนี้กันดังไฟแล้วก็ซาซาซา,า,าแล้วก็ล้วงหม้อ,อ,อได้ขั้นตอนของมันก็คือว่าเข้ากัต้องเอาเห็ดนี่ลงกล่อนแล้วก็ให้หน้ำมาฟูดเนาะเพราะว่าขั้นตอนนี้ฮะนะว่าอย่างแกงแบบธรรมชาติฮะ เดี๋ยวเาต้องพิธีพิธันยังร้ายป้ายน้าเพราะอ่ป้ายเฮ็ดฝุดกล่องเรต้องใส่น้ำใส่ตำรั้งในเวลาที่มันฝุดเพราะว่ามันมีน้ำอยู่แล้วค่ะใส่ร้ามันจะเห็ดห้น้ำมันรายนะเพราะน้ำเห็ดมันก็ออกอลไรจากนั้นเขากลับมาตำอ่ามักเพชดนอนตำแล้วก็เอาขาวใส่นาะเพราะว่าเอาขาวไปเรือยคอยจะโบใส่เขาเบื่อถ้าใส่เขาเบื่อเนี่ยมันจะเห็ดห้แบบว่ามันเนี้วแห้งนะคอยมักใส่แบบนี้เขาามันจะหวัดอย่างเคยว่าหวัดว่าเออเขาามันเป็นซีนี่จะเห็ดหายอย่งก่อนเขาเอิญมา บาดว่าเออตัวนี้มันบวมมีเคมี่ะนะแล้วเขาก็ลองใส่เบิงใส่เขาเพื่อทาว,ว่าเขาเป็นสีแดงเขากินบได้ทาว,ว่าเขาเป็นสีขาว,วาสามารถกินได้นะเทีบบเบือก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ใส่ตามขั้นตอนเลยคือมีปลาแดดกันเกลือพักติวมันใส่ตอนอ่าไก่ี่ใส่อ่าใส่ก่อนใส่ก่อนอันไทอีตู่นะหลังจากนั้นก็ตากได้บาดนี่ฮะแล้วเห็นบ อันนี้มันสามีเป็นคนตากนานเป็นคนถ่ายพอมันอยุ่งี้ยรายได้ทังถ่ายเองกับตากเองนะเดอันนี้แบบน่ากินได้นวดนัวประเดชพอมันก็น,นวเฮ็ดเป็นงอคนทางสายบุนดาลไอันนี้รูปตอนถ่ายเนาะมาเก็บอยู่บนเห็ดเวียค่ <c oughs> ะการีจินปส๊บเกิดเก็เกบขอบใจหลายๆทุกคน